ไม่ไม่ถ่ายถ่ายให้เห็นหน้าเวทีหน่อยแล้วว่ามันจะตกเวทีนะไม่ไปใกล้ๆดิ ไปอยู่ใกล้ๆน้องไปอยู่ใกล้ๆน้อง ไอเดีย มานี่ ไม่ไปนั่งตรงนั้นไปอยู่ใกล้ๆน้อง
โอ้ยเจ้าดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็ล่วงกระโรยฝนมาตกบ่อย
ป๋ามาดูลูกเจ้ามาดูลูกเจ้า
ที่อยู่เมืองไกลที่ถึงบ้านก็ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้
ไปแล้วไปแล้ว มาลงมาลงมา เออน้องไอเดียชอบมากเลยค่ะชอบเวทีหมอลำมาก
ที่อยู่เมืองกรุงก็กล่าวพยายามกัน
สับสี่สับสี่ test test test
ไปลงไปเลย